ชาวบ้านกกอกขอความเป็นธรรม หลังตำรวจพุ่งเป้าคนในพื้นที่อุ้มฆ่าน้องชมพู่ ระบุจุดพบศพ มีคนนอกพื้นที่เข้ามาหาของป่าจำนวนมาก ตำรวจล็อกเป้าชายต้องสงสัย เหลือ2 คน ตำรวจเชิญตัวชายต้องสงสัย อักษรย่อตอเต่า มาสอบปากคำพร้อมกับเก็บ DNA เพิ่มอีก1 คน หลังพบพิรุธว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ จากการตรวจสอบพบชายคนนี้เป็นเพื่อนกับชายต้องสงสัย อักษรย่อสอเสือ ที่ถูกตำรวจเชิญตัวมาสอบสวนก่อนหน้านี้ และถูกซัดทอดว่าเดินทางไปทำไร่ด้วยกันในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ขณะที่นายสอเสือเปิดใจกับทีมข่าวอีกครั้ง ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ วันที่ 11 พฤษภาคม ที่น้องชมพู่หายไป เดินทางไปไร่กับพ่อและนายต่อเต่า จากนั้นได้กลับมาบ้านช่วงค่ำเกิดเป็นผื่นตามลำตัว จึงกินยาแล้วนอนพักอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเลย จนวันที่ 14 พฤษภาคม ทราบข่าวเรื่องน้องชมพู่เสียชีวิต แต่ก็ไม่ได้รู้สึกตกใจ ก่อนถูกตำรวจมาเชิญตัวไปเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม สำหรับชายต้องสงสัยทั้งสองคนนี้ ตำรวจระบุว่าจากการสอบปากคำพบพิรุธในบางประเด็น โดยเฉพาะการใช้ชีวิตในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป พร้อมส่งตัวไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม เพื่อหาร่องรอยบาดแผลที่อาจเกิดจากการต่อสู้ขัดขืน ขณะที่ตำรวจยังคงกระจายกำลังปูพรมค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมบนภูเหล็กไฟ พร้อมตั้งรางวัลนำจับ 100,000 บาท ให้ผู้แจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การจับกลุ่มและตั้งรางวัล 20,000 บาทสำหรับผู้ที่พบเสื้อของน้องชมพู่ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญ ขณะที่ชาวบ้านกกอกได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรม หลังตำรวจพุ่งเป้าว่าคนในพื้นที่ก่อเหตุ พร้อมยืนยันว่าจุดที่พบศพก็มีคนนอกพื้นที่เข้ามาหาของป่าจำนวนมากเช่นกัน ยังไม่อยากให้ตัดประเด็นนี้ ล่าสุดวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 ทีมผู้สื่อข่าวพบหลักฐานชิ้นใหม่ก็คือพวงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ที่คาดว่าใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125X ผลิตปีพุทธศักราช 2550 นั้น วันที่ 30 พฤษภาคม 2563 ทีมผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาที่หมู่บ้านในอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ซึ่งก่อนหน้านี้นายแอม ผู้ต้องสงสัย ออกไปบ้านเพื่อนต่างหมู่บ้าน ใกล้กับหมู่บ้านกกอกที่เกิดเหตุ แต่รถของนายแอมน้ำมันหมด จึงจอดรถทิ้งไว้บ้านเพื่อน และโบกรถชาวบ้านช่วยไปส่ง ล่าสุด ผู้สื่อข่าวพบกุญแจต้องสงสัย จึงมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นของใคร โดยวันนี้นายแอมอยู่ที่บ้านตามปกติ ไม่มีสีหน้าเคร่งเครียด ทีมข่าวสังเกตว่ารถมอเตอร์ไซค์ของนายแอมจอดอยู่ที่บ้านปกติ คือยี่ห้อ Honda Wave 125 สีน้ำเงิน และกุญแจเสียบคาอยู่ที่รถปกติ นายแอมเปิดเผยว่าตนได้รับรถมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านเพื่อนเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา โดยพ่อเพื่อนนำมาส่งให้ ตนได้เห็นรูปกุญแจที่ทีมข่าวพบแล้ว ไม่ใช่ของตนเอง และตนไม่เข้าใจว่าทำไมมีการโยงได้ โดยปกติรถมอเตอร์ไซค์ของตนเอง ตนจะเสียบกุญแจไว้ และการสตาร์ทรถจะต้องมีกุญแจทุกครั้ง หากไม่มีจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้ กุญแจที่พบในป่าจะให้มันใช่มันก็ไม่ใช่ จะให้เหนือความจริงไม่ได้ ซึ่งตนคิดว่าบางทีกุญแจดังกล่าว อาจจะเป็นของคนไปหาของป่าทำหล่นไว้ ก็เป็นไปได้ สำหรับคนที่สงสัยตนก็อยากบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะคิด แต่ห้ามปักปำสงสัยได้แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุป ให้ดูตอนจบ ตนเชื่อว่าทุกคนไม่สามารถหนีความจริงได้ เพราะความจริงก็คือความจริง ตนจึงไม่ได้เครียด เพราะไม่ได้ทำผิดอะไร นอกจากนี้รถมอเตอร์ไซค์ของตน ตนก็ใช้เป็นปกติประจำ ยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งตนคิดว่าคนทั่วไปไม่ควรเอาความรู้สึกของตัวเองมาตัดสินคนอื่น ส่วนชาวบ้านทั่วไป หากจะคิดอะไรคิดยังไงตนก็ไม่สนใจ เพราะไม่ได้มาทำงานเลี้ยงดูตน อยากพูดอะไรก็พูดไป จะพูดอีก5 ปี 10 ปีก็พูดไป ถ้าหากไม่เหนื่อย นอกจากนี้นายแอมยังสตาร์ทรถให้ทีมข่าวดู รถมีการเสียบกุญแจอยู่ พบว่ารถใช้งานได้ตามปกติ จากนั้นทีมข่าวขอนายแอมสตาร์ทรถแบบถอดกุญแจ ปรากฏว่ารถไม่ติด นายแอมบอกว่ารถไม่ได้ต่อสายตรง โดยลำดับไทม์ไลน์ของนายแอมตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปณบ้านนายมิน เพื่อนบ้าน และทำไร่ด้วยกัน ขากลับนายแอมพบนายยาวโดยบังเอิญ จึงชักชวนไปทำสวน โดยทิ้งรถไว้ที่บ้านนายมีน ต่อมาวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 นายยาวไปส่งนายแอมที่บ้านนายมีนเพื่อรับรถที่บ้านนายมีนคืนแต่ไม่เจอรถ ก่อนที่นายแอมตัดสินใจเดินกลับบ้านทำให้ระหว่างทางได้พบกับนางสาวโบชาวบ้านผ่านมาจึงขออาศัยติดรถกระบะไปด้วยเพื่อกลับบ้าน จากนั้นทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านของเพื่อนนายแอมในตำบลกกตูมโดยวันนี้เพื่อนของนายแอมไม่อยู่บ้านออกไปทุ่งนาขณะที่นางเงินนามสมมุติแม่ของเพื่อนนายแอมเปิดเผยว่าวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ แวะมาสอบถามข้อมูลเรื่องกุญแจรถนายแอมกับตนเช่นกันซึ่งนายแอมก็เป็นเพื่อนลูกชายตนด้วยความที่นายแอมอยู่จังหวัดสกลนครก็จะไม่ค่อยได้เดินทางมาเล่นกับลูกชายตนบ่อยนัก นานๆเป็นเดือนจะมาทีล่าสุดก็มาช่วงที่น้องชมพู่หายไป ก็เกิดเป็นเรื่องกลายเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งตนเองคิดว่านายแอมไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอน นางเงินบอกว่าทุกครั้งที่นายแอมเดินทางมาก็จะขับมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวมาหาลูกชายตลอด และกุญแจรถของนายแอมก็จะติดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ทุกครั้ง ตนไม่เห็นว่ามีครั้งไหนที่กุญแจหายไป นอกจากนี้รถมอเตอร์ไซค์ที่นายแอมขับมาจะสตาร์ทติดได้ก็ต่อเมื่อมีกุญแจ เพราะไม่ได้ต่อระบบสายตรงจึงเชื่อว่านายแอมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและกุญแจดังกล่าวที่พบในป่าก็ไม่ใช่ของแอมทั้งนี้เวลาที่แอมมาหาลูกชายตนแอมก็ถามไถ่ตนปกติแอมอยู่กับลูกชายเฮฮาตามปกติ นายสมมาตรศรีสมาจารย์แฟนพันธ์แท้รถมอเตอร์ไซค์ปี 2002 ให้ข้อมูลว่ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ที่เจอเป็นของรถ Honda Wave 125X ขึ้นไป ส่วนรถของนายแอมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีน้ำเงิน 125R โฉมเก่า ยืนยันว่ารถทั้งสองรุ่นหากทำกุญแจหายผู้ที่ชำนาญสามารถต่อสายตรงได้ส่วนรูกุญแจหากนำกุญแจรถรุ่นเดียวกันมาใช้จะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ จะสอดกุญแจได้อย่างเดียวแต่บิดกุญแจไม่ได้ อย่างไรก็ตามหากรูกุญแจเสียหายหรือหลวมมากก็สามารถใช้กุญแจหรือกุญแจอุปกรณ์อื่นที่ขนาดเดียวกันเสียบไปที่รูกุญแจก็จะสามารถปิดเปิดสวิตช์สตาร์ทเครื่องได้เช่นกัน รถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125X ที่ทีมข่าวไปเจอกุญแจจะมีความแตกต่างกับโฉมเก่า คือรูปทรงภายนอกสไตล์สปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวกว่าโฉมเก่าโคมไฟหน้าเป็นแบบตาเพชรใสแวววาวสว่างดูหรูหราสวยงามกุญแจใช้ระบบ shutter key หรือม่านปิดช่องกุญแจส่วนเครื่องยนต์ความแรงไม่ต่างกัน นายสมคิดผู้ต้องสงสัยเปิดเผยว่าตอนนี้ตนเองไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงให้ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็มีตำรวจแวะเวียนมาถามข้อมูลเรื่อยๆส่วนกุญแจที่ทีมข่าวพบในป่าตนไม่เคยเห็นและไม่รู้ว่าเป็นของใคร เพราะที่บ้านตนก็มีแค่รถยามาฮ่าเทียร่า สีน้ำเงินขาวปัจจุบันก็พังใช้งานไม่ได้ตนเองยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ว่ากุญแจในภาพดังกล่าวตนไม่รู้แหล่งที่มาและไม่ใช่ของตนเองแน่นอน ทีมข่าวเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลกกตูมเป็นบ้านของนายกายผู้ต้องสงสัยเป็นน้องชายของพ่อของน้องชมพู่พบว่าวันนี้นายกายไม่ได้อยู่บ้าน นางเนานามสมมุติแม่ของนายกายบอกว่านายกายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับไปในคดียาเสพติดที่มีอยู่แต่เดิมเหตุที่ถูกจับในครั้งนี้เพราะไม่ไปรายงานตัว นางเนาเปิดเผยว่าประเด็นเรื่องกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับลูกชายตนแน่นอนเพราะที่บ้านของตนไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้อยู่แล้ว ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่เปิดเผยว่าวันนี้พ่อกับแม่ได้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงสอบถามคำถามเดิมแต่เป็นตำรวจชุดใหม่ ส่วนวันนี้ที่ทีมข่าวนำพระขึ้นไปบนยอดเขาให้ตนก็หวังว่าจะมีข่าวดีตามที่เซียนพระได้บอกเอาไว้ ตอนแรกเซียนพระก็ขอพ่อกับแม่ถือขึ้นไปทำพิธีบนเขาแต่พ่อกับแม่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้เซียนพระจึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปเองก็ได้อาจจะให้คนอื่นไปก็ได้ เหตุที่ไม่ได้ขึ้นไปเองเพราะว่าหากเดินขึ้นไปก็จะจินตนาการเห็นหน้าลูกคิดมากถึงความลำบากที่ลูกเดินไปและกลัวว่าตัวเองจิตตกไม่เป็นอันนอนจะคิดถึงแต่ลูกซึ่งเมื่อวานนี้ตนก็เพิ่งฝันว่าลูกสาวมาเรียกว่าแม่แม่แม่ ที่หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรมุกดาหารกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 เดินทางลงพื้นที่สำรวจข้อมูลชาวบ้าน ทีมข่าวสำรวจข้อมูลรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านรอบละแวกบ้านน้องชมพู่ 12 หลังคาเรือนโดยไม่มีบ้านที่มีรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda Wave 125X ตามที่พบกุญแจอยู่บนเขาใกล้จุดพบศพน้องชมพู่ หลังที่ 1 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave i สีขาวแดง 1 คัน หลังที่ 2 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave i สีดำแดง 1 คัน หลังที่ 3 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Click i สีชมพูดำ 1 คัน Honda Wave 125 สีเทาดำ 1 คัน หลังที่ 4 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave i สีน้ำเงินเทา หลังที่ 5 ไม่มีคนอยู่อาศัย หลังที่ 6 และหลังที่ 7 เป็นบ้านเจ้าของเดียวกัน มอเตอร์ไซค์รุ่น Yamaha Spark 115i สีน้ำเงิน 1 คัน หลังที่ 8 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave i สีดำ 1 คัน หลังที่ 9 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave i สีดำแดง 1 คัน หลังที่ 10 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave i สีดำแดง 1 คัน Honda Nova Tina 1 คัน หลังที่ 11 มอเตอร์ไซค์รุ่น Yamaha Spark 115i สีดำแดง 1 คัน หลังที่ 12 มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Wave 100 สีน้ำเงิน 1 คัน